สบายดีท like so ุกคนมื้อนี้มาอยู่ในสองบิ๊กกับเไปซีก็เนาะมื้อนี้บิ๊กกะมาดิืน้ำข้าวเหลืงแงบเนาะกอร์ซีมาเบิองข้าวเหลืงแงบเอางวข้าวขวางเนาะพี่น้องเนาะมาเบิองเนาะว่าข้าเสียไปใบไส้เนาะคุณจะไปใบไข้าวเอาใบไส้ฝาเนาะใบจานแกเอล้างแขบเขาอย่ี้เนาะคืองัวข้าวเหลืงแงบมีใหญ่โตงวงอ่ะม่ชโตเด้อ มีสีโตหัวพี่น้องเลยงวเข้าหลงเงยบสีโตเนาะตี้ตี้สะไปเสนี่ะตอกเลย่ะเนี่ โอ้ตัวนี so <artist> ้ก no ันเตียงงัอเข้าเนาะเอาง้อเขาคอกเฮ้ยสีทุ้มเหวะแมาเวงงัอพี่น้องมาเวงง้อคือบ่มันกินหนาเลยเขาเอาไปกินหนากัดิ สองตัวเขาหยิบแลงเหรอเออเออกะกะเอาเขาอาเขามาเลยเางสียไปกินหนามนี่ยเออตอนนี้ก็สีเไปกินหนามเนาะทุกคนเนาะสองตัยังอีกสอตเนาะฮะบนตะแน่มากินด้วยใช่ไหมลีลี 那尼个，我还爸去拿咯，对坤啊。 เดี๋ยวมากินน้ำกินตรงนี้มันกินอยู่บ่เดี๋ยวพี่ี่เดี๋ยวง้อนอพี่น้องนอก้อนเชียค่ะก่อนเสียเอาข้าวแงเอาขาแรงหน่ยกะให้น้ำให้ไอนอพามากินน้ำกินน้บุกินนะเนี่ยุมไส่กินหนาบุกินยีบุกินเลยไปตอกไปตอก สุดสากิน <publishers> ดีม่ะไปเลี้ยงเลี้ยงงวงงวงอะไรก็เคยส่วนจิ๋วหันขื่นมันอยู่บ่ขื่นนั่นสิให้พี่น้องมึงในเบื้องแรงเลยโอ้โหทุกคนลองงวงงวงหน่อยเนาะเออจะไม่ใช่เหาอนี่แม่พันเน้อสจะไปตอกก็ใช่โอ้เอาตอกนี้กันหมอเออตต้นแม่ใหนตอกไว้นี่เนาะทุกคนเนาะนี่ ตัแม่นตอกไว้นี่ยนี่ดิตอกว้นนเออตัวน้อยลูกี่ตอกว้นน่ทุกคนเนาะนี่ตอกว้นีเหน่จับได้สบายโอเลแหลอ้าวหัวขาดพี่นอ้องเจับ,บได้จอ่อ เออตัวนี้เสื้อขาดเนาะทุกคนเนาะเอาเลยจับงูเข้าเข้าหลงเงียบเลยจับงูอ่ะเลย่น้องเอ้ยนี่นี่แม่มันปลูกปลาไปเนาะขึ้นมาหาขึ้นต้นหาไม่รู้กะนเนี่ยไม่รู้กะนเนี่ยโอ้มิรู้ทุกคนเลยข้าไหนเนี่ยก็ออกแล้วเนาะเดินชิเบดเอนชิบ็ดเหอโอ้ยแป๊บหนึ่งเนาะ โอ้ตัวใหญ่ได้ทอทองทอแบบไงแล้วเนาะทอทุกคนทอแบบไงเลยทุกคนเลยเด็กก็เลยกินหนังัวแล้วพี่เนาะ๊ไปจับไปจับไปจับตัวหน่อยวะนี่มันเข้าหลงแอบจับจังหวะหน่อยนะพี่เ้องจับได้หรอวเนี่ยตะเตาเตะเอาแล้วว่างล้จ่อ แง่แง่ฮง่กูเข้าเราเงี้ยพี่น้องพี่น้องเลยเอาไปผูกก็ไปผูกก็ไปผูกตอนนี้ก็สิไอาก้าวไปผูกเนาะโอ้ยขาดเลยจะกระผูกดีดีทีเต้เสียงกุนตอนขาดเลยโอ้เข้าเลยเงี้ยผูกกันนี่แล้วนะเอาออกเอาออกบุญย้อให้ผูกกินเอาอยู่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  งวเข้าหลังเงียบนเป็นงาเนอพี่หนอใส่แล้วบ่เออายีนกระ้งัวหน่อยแล้วแล้วนี่ว่ามึงเข้าหลังแงยบจเไปแม่มาข้ขี้บ้านขึ้นขพี่น้องนจับเสือกดิจับเสือกดิมางทีเขา้ขิงมาเนาะ

ตอนนี้ก็ทีพากว่าตัวที่สองไปผูกเนาะตัวที่สองนี่แหละพี่น้องเอ้ตัวใหญ่นต่อมปหันเลื่อนที่บอกของกันบอกเข้าฮะมาเอาว่าคอกหอกเนาะพี่น้องเนาะนงัวเข้าเราแงยบนเนาะทามาดินน้ำเข้าเราแงยบนี่ บัตรนี่บ้างวะฮะซีโตไนขี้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 นี่ติขี้งวะหาเบ้งอีนิดสิใช่ไหตัอีสัตัวนี้ฮไก่ฮะไทีมุ่จิมาโอ้ฮะลชูใส่ฮะ งัวเข้ารอไงพี่น้องเอ้จริงว่าสีตัวเนี่ยจะก็ค่อยู่บตะเข้รอว้าฮ่าฮ่มาทะฮาฮเา่าจะแค่อบเมันอยู่าาอ่างบบสกผูกตัวนี้ไปเีน้านี่น้อนี่ก็รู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 ตัวนี้ตู่ตัวนี้บ่นี่นาะ

ปากุติดตามเนาะเมื่อบังเขาเอาเดียงงัวเนาะเอางัวกินหนาเขาของเขาแรงเนาะน้องเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อกดติดตามเด้อพี่น้องไปแล้วพี่หนัง